วันนี้เป็นวันที่24บสี่พระที่วันนีพระเจ้าฯให้เราเกี่ยงคำสารผลข้อถวายเชียงสดสารยาข้อสวดอันนี้จะมหลายถวายขุนเจ้าปุจจารสมาธิปุจจาระคะปุจารเรียจารีย่างปุจารยาคูบาลทางทั้งหลายของชีวะและพระญาติจะต้องมีสติและเลื่อนไม่จมาที่เจริในตลอดพระเยชาในบทเรียนอย่างเรื่องเเลื่ที่หนึ่งบทกลพระเถระแต่อาหาสมาสาพุทธประกอบประทังประทังของทิวทีนี้สว่างค่าตัวประทังธรรมธรรมละมั่นนี้สุปฏิปันโนคุณวัตถุสามประทังโพส วันที่2มกรบูชาพันดีวีทินาลังมาสัมุทรโตศุจิตังนิพุตตะพุทโตขามุติจามาโตนิปริวานิตีตันะสติวิยามาลังการสมุทตังสังคังสงกระตุ้งกุศมิตรเดนังกับมังกรทีโสตินานวันที่3มกรุ๊ชาันดีวีทินาจตุมาตาเกาะวายุจุกตาจันตุทิวสัตวมังมุติอาชนาทสุวตังสกีกำมีเจระญบุญเศรษฐกิจลิชิไนทีปีตระหนจติูุมาจตกเจ็ดตีคมาเจริกาตู่ชลกสวัตรสังก การวิสาทมุมิสนัตตุธรรมะสอนนักโลยามาตาธรรมะสอนนักโลยามาตาธรรมะสอนนักโลยามาตาบทที่สามบทสวดบูพระทานน้ำการน้ำวัตถุธาตุละตัวสมาธิวัตถุจารน้ำวัตถุธาตุละตัวสมาธิวัตถุจารน้ำวัตถุธาตุละตัวสมาธิวัตถุจารปฏิบัติบุตรเจ้าสาวคงจะพัฒนาเจ้าหน้ากามีธรรมะเจ้าหน้ากามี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  Okay, mau pun sudah sah ceria kata anda si misa yang hanya putih misa nama yang lagi tidak setawa tidak sorti misa tetap pada nanti misa yang hanya kamu misa nama yang lagi tidak setawa tidak sorti misa tetap pada nanti misa yang hanya sah kamu misa nama yang lagi tidak setawa tidak sorti misa tetap pada. Pati si bos sudah tidak nak nak jamah kata pun tangan miru tenang punat si tangan mam miru tenang pun si nara tenang miru tenang tenang punat

ลัทฤษฎีวังกันนัสนิสตธรรมะนาอิติตั้วิบากิธิตุสิตาทัศาบริยัตสตระดับนาจตัสสุขิวิปันตุเตชะติทัศสุปัสสขขอติยัตธรรมวิติปะหาตัตักุลุลมาอุโยงลุสภุตุยังตัสารธิชายอิตบิขันตุคัจเยวิปตัสุปัชกาโลบทที่4ธรรมะสการศีลกถาเตจ โยจะกุมะมาปะลาปิโตโสภาสสิสุภสมุทิตโตสมาธิปัตโตสภีโธมัยิเนยสัพพทวิสังกัละมามิกตนาวัจยายติลาทีจัเจหอนโตสมทลาโยอิจะมีตัมะโยชุวัตตุทสถิโลกมังคโกยานิโกสัตมังานิสมาิเลุสุจินตมังะลุยามิสมุตสัมทานิเจตหตุมลายสวิโตสองธรรมนาสนาโคยโยโสกัตปาปู กิริชจะสันโตสยางกับนิชโยโกจะสัาขาตัดธรรมวิชิตตโลติสังคังวิตังสังตลานามามิสุพุถังสัทธิทิงเตชาเตชะอวันตุสัมันตลาโยวิธนาสมีตุวบที่เก้าบทส่วนนโมจักคาถานโมสานาตุสมาโนมัสสานีมโนจมาสมาสก้าตติสานิธรรมะสังกิปิสังทิพย์โยโมตตสสติตาลัตนาสัต ทุกการมนตาสิัสสาสัสังคปิสังคโมบาตัสังปทะาวันโมกาลานสันติสัพตารนวัตลาติโมเหติวะิสิบบสวยมาสมิดมตตางอีกรามเปมนยังก่าวจสวิปละถูมาสวงามมาตาพิกัทีมพรสติจติคุสติติวาติติกลาตุรีเวตาเยวาสิบประหส์เดียวกับสการตะยานุปสังกัจจอัตโขจัตนังสุกตินันเทวังกัตโหนติอัโคสกสภวาสเกสุวิกปะถูกมาหิมาตาผะหะ สปิงสังพระราชนิพนธ์สตีสปิงอันนาสเตย์เจ้าแทนกษัตริย์ตงอีสเตย์พระเจ้าเกียรติยานาชลิตพระนางฮงสิบพระกวนตรังขันยานพิจารณกันจะยานุ่งเมื่อยามปิดยีเมื่อพระกษัตริย์สมิตรอาภวภุมิขวาภาษาสันติเกียภาษายามาติอาลโคตาเทวดาเสยตาเว็บมนาปุลิศสมิชวะทหารปริสาสังมิตาสังมิตเตยเอลเมียสดกวาทีวีสุอาลังฮิตาพังกันสันตุวะหังสุทะโคตาเทวดาพังกันโตสันติเกียวังกะภาษีเอก

Kīla kātū sō tē wā tāsānīpa tā kanānīyā pīko sā kā tā jāyā ayāpīsīyā

เดียงสาในการดำเนิโดจิปะตูยมตโตน้ำมันตัวเศรษนวัตธรรมนาพิกงโมพี่คณะสวิติวันหนึ่งที่ตะนิการใการดำเนิโดยิี่ประตูเศรษฐีน้ำมันตัวเศรษนวัตธรรมนาพิกงโมพี่นณะสวิติวันนั้นเพื่อตำให้จัดจายในการดำเนิโดยิี่ประตูิี่ปรโตน้ำมันตัวเศรษนวัตธรรมนาพิกงโมพี่นณะสวิติวันนั้นขอุทัวร์รายละเยดอยู่กูบินโยนทางทางที่จะไปนักสั่งยืนยันสติของิายละเอียดที่กส่งไปสวิติวันนั้นเป็นรายละเอียดที่ตูจะทำปรนัาทที่ท่านอาจจะทีตประตูยมตัวน้ำมันตัวเศรษฐีนวัตธรรมนาพี่กงโมพี่คณะ ที่ปฏิมาราชชาติสืบประพิตาสตรเพ่อเชื่อมฟ้าายทปรตยมตัวน้ำตัวชนนุวันาพิคมพิการทางวิทยามนังแต่มัเนี่ยกลับก็จะติมเวียนโลตับสะตาจยังกันที่ปฏิมาราชชาติสืบประพิตศาสตร์เพื่อเชื่อมฟ้าลายที่ประตูยมตัวน้ำตัวชนนุวัฒนาพิคมพิการทางวิทยามนังประตูนั้นจะยังกนผู้โดยสารที่ทางกันที่ปฏิมาราชชาติสืบประพิตศาสตร์เพื่อเชิ่อมฟ้าลายที่ประตูสมตัวน้ำตัวชนนุวนาิมพิาราิยามนัง ปั station, ิที่12มีนาคม2564ทีตัวเมองที่ละติวาร์จังหวัดตุรกีทางด้านที่ะติวาร์จังหวัดกทางด้านทีะตาร์จังหัดตุรกางด้าที่ติวาร์จังหวัดตุรกีทางด้านที่ะติวาร์จังหัดตุรกีทางานะติวาร์จังวัุกทางด้านที่ละติวาร์จังหวัดตุกีทางด้านที่ลตวารจังวตุรกีางด้านที่ติวาร์จังะวัดตุรกีทางด้นทีติวาร์จังหวัดตุรางด้านที่ละติวาร์ะัวัดตุรกีทางด อาโคจัสิกิจึงพิโรสวัชิตันตจังการตเกนยุติราชโนนะครับเ้าปุรหะาจุพีมัทมาาพิโอมนาสาเวิังอาโคนำมาเมสามารถากัมพิจกาอาโคปัากริติทยาบ้านราานาโคเดวัชชนโอละวันมานะโคสุกะม่ติวันยกาาติที่ปะวปชโนจกเวตาเตียมตาเยสุปนอติธรรม

ทมาตที <łość> ่นันาตัวทีมาทมนาพิพี่็นางสมิิงนาวทเทวาจะไเจวาสวาเทวาพระสุมาเทวาเทวาางปุลกีเามุลนรัวาอาคไทกนโสกด้ชทาก็จะพิโรนีโรทมันโมัโนมัโสนนมาทมาพิพี่นางสาคุาเทวา าชอาสวาจีโน่เป็นงนานใจมากจากเ่องนี้เช่นการสูดไอขัวขุ่นทีถ้าเกิดเรี่ยวกับยาสพิษาไม่โน่ไอที่มันโตเดี๋ยวมันโต้ไวมันโต้ใช่ไหมามันาโกมุกไม่นเาที่มันงมนันนาสุดมาขัวโน่ชีวิตกวัตถุวัตุชนมากรขดียวสูดิโช่เรื่องเกีวับาสูบพิม่ได้โนีต้ที่มัต้ไว้แวมันต้สูโเราิกมุกไม่กินเราทำไนห

โจทย์ข้อที่จะวันนี้เราจะสับปะรดวันนี้นู่นนำมาแล้วอีกการจงดีแต่ยึดแล้วไม่ใช่บางบุญบางองค์จะมีสมบัติไม่ควรอาการจะจะมีสิทธิ์ตามความหมายหลักโดยการศึกษาธรรมศาสตร์ปุมาโลทัศน์สมาธิสามิติวันสารพัดมันเราได้กับน้าชิติตะพนดุจจิตมาตัวให้มาเกย์วิเศษตัววิเศษและก็ยาโคปัญญาที่จิตนู่นแต่จะมาทำตัวอะไรว่าที่ตัวจะสารพัดก็ที่จะเจอวิศวามันเกี่ยวอะไรจะมาที่ก็เป็นจักรวาลที่อย่างนี้มาถูกโอนละ

Mangkala satang yung me asana sapa kualitasina pujuat cia itang kalabut taman peti kantong atas otata taman putar samahite di tei kalabut taman pahomosata tapang iyo sukitu suka yuwa cha itang kalabut taman mata putanan peti tahu sakata utakal kamanta nomputu taman tanang tama surtanya nangkada saka hoa cita wakam iyo tei itang kalabut taman tali padipapa emakala matuwi tapanta tamia su itang kalabut taman kalam rocha kwato cha sampan tanya apa taik.

คลัมุตตมติบททสองบส่รัตนผปลิยันกินชีวิตตงวัหัวสกิจจวัรัตนไปต่างหน่วไอติพตเตนั่ทัพปุถุระไปได้ไติยนัสกิจนาสุติอัตุสีนัมอาตมุลนีต่งกันสารสมุีว่าใตัเตทำเมตตาปิติทัพปุถุระเวตังไอตินัสกิจนาสุติอัตุนภูเถรสตตัวเดียวจะกิสมาหิตาบามาหิตา

อายุสามบทสวดทมธรรมบทสัสองวันอีกนาจเช่นติดเฉยยาที่ยังดีสดใทำปีสัปะสะพูนที่จางจอาตนเทีมบกกนตนั้ราต้งบสมอารามยาจะสนตัวผู้ทีสิบสี่บสวดเกตปะระดบนสวดตอนิีจังเีนัมวตัวนาปรยาาตาธรมวตรศักด์อตัางตัเหนมาวมายระเยะปิตามประธานะต่งเหมาแะกมกา अदि वाकिना तो अर्थिक न तथा निकामति प्रथम मास अनुगनीयता आप हिता हिता मास सकल इसमेवति कलिता मेव वदे इमेतमा इहम हंसिता यतकाय समत पीर होनी पचा चाहिए तुम ये अनागत किम सममा सकला इमेतमा छिमेतमा वे प्रयुत सता इमेतमा समता हिता सकय समत अति आत्महिं लोकसमिं विहर्ति तथाति Prima Bosat Upanaya so Upaniya Siva Mangkama Yunta Sa Sangga Dewa Tanah Iya Tangkama Tapi Ko Mari Kaliya Sukha Mangi Upanya Ni Upanya Yang Upasangi Di Sangga Di Tanah Tangkama Ko Yang Tapi Ko Ma Sangga Nasa Di Pulau Yang Sama Ibu Dewa Tanah Tidak Pada Tukar Yang Hati Tama Tadi Kapi Rotu Tama Yang Sudah Tama Ini Di Katimi Itu Kam Kali Sangga Di Sapi Sangga Dani Cawa Jawa Tanah Tama Tadi Iya Tama Tuki Tama Ko Suka Sangka Tadi Tama Yang Sapa Tadi Pani Pantu Ki Tama Tuki Tama Sapi Tama Ani Ati Tapi panja setati anipinter tuke ane samangkiko wintinga, ini jumbo bersudah tak kaca dok apal kenakan jadi tuke tukang jadikake anak kacang kaya ide kacang tadi kacang kaya, musawat tentang jadi wujudan yang pemilihan jago bersama keme yang memerlukan penyedia cita ini tang selatan kiri mata tang selamat tamangkiri tang nama kang sepa, pemudi tidak tui tamu tamat dari selatan itu kita jadi sempat ada musawat itu kau. ปาตังทุกังศาสนาจันตร์นักาลิยานักทุกโหปะบางปะคายมีตังเตตังคามะเขบังสารมุตตังบางมีตังคามะตังสพานุตาปะมุติติปฏิยุทธสานบทสวยะฏิกราตการถ่ายอธิกาณ์คณะเมย์ย่อปฏิกังเคียนะคณะมงคลเมยคอยกำลังสิ่งที่ต้องอย่างเมยควรผ่อนสิ่งที่มันจะถึงนี้ปฏินำต่างมาตังสนใจต่วมกัแล้วสนใจว่าเป็นแล้วแล้วสนใจที่แล้วจะก็เป็นยังไม่ถึงวันจบวันดูจัดทำโมจัางตังกันตลอดสติสารธรรม ตลางสามกับปาตัวยังสมแม่ฮดยังก็บุคคลตาเห็นถ้าแจ้งทางระจนไม่อเงี้ยไม่ไม่ควรเขียนในทานได้บุคคลนั้นผู้อยู่ในทำหน้นึ่ใ้บุเตออาเชีว่าปฏิวังโกรตินะส่ผลเองทรงำเปลนเชืในวันนี้รใครได้จุดต้องตายในวันพุ่มัน้ทำมืสักนะมาใชนองไม่จาเพราะความปิดนกับผู้กับวรจุาผู้ิสระไ้วลาทั้งหลายเว่าีหาปิงอานตัวนมันนิดตางตีไม่เคยจัดติโตวแต่อาคิกะขี่น้ำมันที่พ่อเมื่อวันผู้สูงบอกย่ย มูลที่ยี่สิบสวาพิปัญจวรนปาาเปรชาทิมนะนาธิตเามีคเกี่ยวเป็นธรรมะได้าลขาเกี่ยวเป็นไดพยาที่ธรรมเหนุพยานาีิตูามีความคิเป็นธรรมดาจรากี่ยวมได้มาทมเหมานะนาธิตูเามีความเป็นธรรมดาจะรู้คาแบบได้สเปวีปีเจหินมะนาเกีหินนาาาวุ้นาปองราจัลเวียนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องพักกของรความเียรใช้ั้งหายทั้งปวงกรรับส่วนมิกรรมธรรมโกกรรมธรรมโยนีกรรม

สิบเก้าบทสวดทีวตาชโยนธนาคารทุกการปฏิเสธทุกการไม่ยับปฏิเสธที่โจทก์ส่งกระเบื้องไปกรณีน้องโฮลิเวอร์สวัสดีนุ่ยงว่าทายาทมีสองประธานคู่และสองประธานที่มีประธานทุกสองปฏิทินชาตินักการทุกสองนักยกศิลป์นักการทุกสองประธานปานารีท่าโฮลตุกขันทุกทีว่าการจะเปลี่ยนผู้ต้องบันทึกประธานไปที่การที่จะเปลี่ยนการจัดงานกิจกรรมประธานที่ชอบผู้สวดที่ยี่สิบบทสวดทีวตาปฏิทันธนาคารอาหารธรรมยังปฏิการธนาคารยูปานามัสสี ญาติอวตารสันติปตามีอาราจินีตุเปตผู้แตรีแตหิงแตหิงธรรมมาตานิวิปุจันตุปุชฌินกัตตาลุเปมีอาราพิเชียรัตมัชฌาจามิสกุลสักกะลาปเนตตาโกภะสกัลคามาเคตาธีกามิกัดอาทิตย์สุจลาลับปายผู้ตาสุขิตพวันตุฉลาพุทธเยปีกธรรมมาสบวาเสียงสังกะสตาพวัตสังกะจารย์ยังธรรมะปฏิจิตเตศเพปิตุกัสสเกโลสัง ธาติยลัสุธรัมงมสัตธรรมตาจะสุขลาหสังโคสังกุมักิีกอัวตยยปนสมวัตถุแหลักธรรมตัวสัมวิธรรมเอาริโนพุทธิมสปายมายะอีธรรมอิทธาลิยัปฏิเตอทิ่ยิดเสด็จประสวพระติสเพยปฏิตาะาถาเปยหังธรรมยังปฏิตาขยโยคนามสีบุญยศิทานากัรสายานันยานิกาติตาติเมขสัตว์ท้งหลายไม่ีชสุด ไม่มีปริมาณจงมีส่วนบนนี้แก่พระเจ้าทั้งทั้งในบัดนี้ในต่าจาที่นอ,อนตุสังตาณนะัปนมมาก,การียาบุญทั้งหลายที่อื่นที่ท้าพระเจ้าได้ทําแล้วเยียปิยาคุณน,นวัตตาไมหังตาปิโยคือชนเราใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบรรดาเป็นบลังข้าพระเจ้าเป็นต้นที่กาเมจาปฏิทาวาปฏิมันตาเอริโนที่ท้าพระเจ้าจไ,ได้เห็นรืยได้เห็นเรลียวสัตทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัจจาติสันติโลกัสิงเตโกม,มาจารโดยนิกาเรมีเวียนเรมีเวียนกับอยู่ในโลกกำเนิดในภูมิสาวเกิดในกำเนิดสีปัญจเวกัตวุกกาสังกาลันตาพาภควาพระเรมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ต้องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาางเย,ย่ปฏิตาทมนามีสัตวเราได้ทราบได้การได้สมบูรณ์นะครับมอแล้วอนุโมทันตุเตีสยังเยเยี่มังนักปัชานติขอสัตว์านั้นจ,ง,นนจงให้สมบูรณ์นาเองเถิดสัตว์ก็สัตเราได้ย่อมไม่ทราบให้การสมบูรณ์นะครัันนี้เทวเตสังนิเวทะยงขอเทพทั้งหลายจึงเร่งแก่สัตวเหล่านั้นพายาที่นานาปุญญานั อนุโมทานาเหนาเพราะเห็นคืออนุโมทานาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วสัพเพสัตตาสัตตา,าหอนตุเวลาสุขสัสวิชโนขอสัตทั้งพวงตรงยามมเวียนดูเป็นศกเสมอเถินเขมปปรปฏิปจปมปูน,ปปนตุเตสาสาสาังฆะทางสุภาเลียจงถึงทางากเรเกียมเสืเอขอพรร่วม ขอความบางทีของสัตว์เหล่าน okay. ั้นจงสำเร็จเตือนด้วยอนุภาพแห่งสัจจาที่ถฐานอนุภาพแห่งความเพียรแรงที่สองนการบูชาพระเจ้ากระตายเป็นการขยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศ ยาพันธคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจังเกิดให้ครับพระเจ้า,าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงที่ข้าพระเจ้าขอให้พ้นจากทุกไปทั้งปวงขอให้ขพระเจ้าเจเินทั้งทางลูกและทางธรรมขพใหะที่สุดเวลาทั้งหลายป่วยนโมทนาในการใช้ยาบ่นและทรมาเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้วขอเรือพรให้เกข้าพร <c oughs> ะเจ้าใ้ว่ตถุมงและ วัตถุมงคลพระขิ่งไปดีพินาศเพื่อมวลมิธิสมเด็จย,ยานะยานสังวรวัดบวริเวศทนิหาตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามถึงสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตจงของเปด้่ยนเระ่งพเยงพระปริณตและคำมงคลในพระคาถะต่างๆขอจงสำำยุดศักดิ์ีทุกประการไทย